11:04 น.เมื่อวานนี้โลกออนไลน์แชร์กันกระหึ่มเลยนะครับคลิปวิดีโอพ่อสอนการบ้านเด็กสุดโหดความยาว2 นาที 25 วินาที เป็นภาพระหว่างพ่อคนหนึ่งซึ่งสวมกางเกงตัวเดียว กำลังสอนการบ้านวิชาน่าจะเป็นเลขกับลูกชาย ระหว่างนั้นปรากฏว่าพ่อไม่พอใจที่ลูกไม่สามารถตอบได้ว่าเลขนั้นคือเลขอะไร ลักษณะก็คือกำลังทำการบ้านแล้วก็สอนเลข
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าถูกลงโทษด้วยการใช้เท้า เตะหรือฟาดเข้าไปที่ลำคอเด็กหลายครั้ง อย่างรุนแรง และก็โหดเหี้ยม เรานำเสนอภาพเคลื่อนไหวคงไม่เหมาะไม่ควรนะครับแต่บอกท่านผู้ชมว่าใครเห็นก็หดหู่ รวมถึงบางคนไม่กล้าดูซะด้วยซ้ำไป เพราะคลิปเนี่ยยาวเกือบ2 นาทีครึ่ง ลักษณะก็คือลูกร้องแล้วไม่สามารถตอบคำถามของพ่อได้พ่อก็จะเอาเท้าฟาดซ้ำ แล้วก็ถามว่านี่เลขอะไรทำไมถึงตอบไม่ได้ทีของเล่นครั้งเดียวทำไมถึงจำได้ทีแบบนี้ทำไมตอบไม่ได้แล้วก็ทำอีกนับครั้งไม่ถ้วนอย่างรุนแรง พร้อมกับดุด่าว่าครูสอนทำไมไม่จำ เด็กตัวนิดเดียวครับร้องไห้โฮแล้วก็บอกว่าไม่รู้จริงๆว่าเลขอะไร จากนั้นพ่อก็ยังลงเท้ารัวๆอีกหลายครั้งจนเด็กล้มลงไป และทำท่าจะลุกขึ้นมาไม่ไหว พ่อก็จับให้ลุกขึ้นมาเองแล้วใช้เท้าฟาดเข้าไปอีกก่อนจะลุกขึ้นไปตบแล้วก็บีบคอจนเด็กเนี่ยหายใจไม่ออก จากนั้นมีเสียงของผู้หญิงเล็ดลอดออกมาว่าตีมันตายนะ พ่อคนนี้ก็พูดสวนกลับมาว่าให้มันตายไปเลย ก่อนที่จะขว้างสมุดการบ้านใส่ ลูกแล้วก็เดินออกจากห้องไป คลิปนี้15 ชั่วโมงโดยประมาณเมื่อคืนนี้ มีคนเข้าไปดูมากกว่า2 ล้านครั้ง และก็ถูกแชร์เป็นภาพที่น่าหดหู่ มากกว่า 300,000 ครั้ง มีคนเข้าไปแสดงความเห็น 50,000 ข้อความเป็นอย่างน้อย ทั้งหมดวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของคนเป็นพ่อว่าเกินกว่าเหตุขนาดไหน เรียกร้องให้มีการหาตัวให้ได้ว่าเป็นใครเพื่อให้ลงโทษอย่างเด็ดขาด ไม่ควรจะอะลุ่มอล่วยหรือให้ประกันตัวออกมาเพราะเกรงว่าจะทำร้ายซ้ำ และเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ตรวจสอบแล้วนะครับโจชมครับก็ปรากฏว่า ตำรวจได้เข้าควบคุมตัวพ่อที่ทำร้ายลูกอย่างทารุณ เหตุเกิดในท้องที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พันตำรวจเอกภาสกรกันหวานผู้กำกับการโรงพักหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบอกนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องห้องหนึ่ง ชั้น 4 ตึก 2 แฟลตแห่งหนึ่งก็แล้วกัน ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ตำรวจหาดใหญ่เข้าไปควบคุมตัวพ่อมาสอบสวนแล้วตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ ทราบชื่อแล้วนะครับผมขอไม่เอ่ยชื่อนะฮะเพราะเป็นเรื่องในครอบครัว
พ่ออายุ 30 ปีนะคะ แต่ว่าตามข่าวเนี่ยบอกพ่อเป็นลูกชายของตำรวจยศนายดาบคนหนึ่งในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ด้วย
ก็คือลูกตำรวจบนโรงพักหาดใหญ่นั่นเองหมายถึงเด็ก5 ขวบคนนี้ก็เป็นหลานตำรวจ
ใช่ค่ะ ตอนที่ควบคุมตัวพ่อวัย 30 ปีนี่มาที่โรงพักเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกยังอยู่ในอาการมึนเมาไม่สามารถให้การในส่วนที่เป็นรายละเอียดได้เลยยังพูดจาวกวนอยู่ละค่ะ
ผู้กำกับบอกนะครับว่าถูกควบคุมตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่โรงพักหาดใหญ่และตรวจร่างกายพบว่ามีสารเสพติดด้วย คาดว่าที่ทำลงไปเพราะมีอาการมึนเมาและเครียดเพราะไม่มีงานทำ ในทางคดีนั้นตำรวจเตรียมจะตั้งข้อหา4ข้อหาด้วยกันนะฮะ
ข้อหาแรกก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นข้อหาที่2กระทำความรุนแรงในครอบครัวข้อหาที่3กระทำการรุนแรงในร่างกายและจิตใจของเด็กส่วนข้อหาสุดท้ายก็คือเรื่องของการเสพยาเสพติดให้โทษตามข่าวบอกว่าเป็นยาไอซ์นะคะ
ขณะที่ได้นำตัวมาแถลงเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ พ่อเด็กซึ่งถูกตำรวจจับกุมตัวตั้ง4ข้อหายอมรับว่าทำจริงๆอ้างว่าเครียดตกงานแล้วก็ดื่มสุรา อ้างว่าทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ขอโทษในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฟังเสียงดูนะฮะ
ขอโทษนะครับสิ่งที่ผ่านมาครับต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกครับ ผมจะเปลี่ยนตัวเองครับ
ลูกอะคะแล้วก็ทำอะไรกับลูกไปบ้างคะวันนั้น
ก็มีเตะครับแล้วก็มีบีบคออะไรเงี้ยครับตามคลิปอะครับผม
ทำแบบนี้บ่อยกับลูกไหมคะหรือว่า
ไม่บ่อยครับ
แล้วทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยคะ
พอดีวันนั้นกินเหล้าไปด้วยครับแล้วก็มีเมานิดนึงครับแล้วก็พอดีโมโหครับ
ลูกทำไม่ได้อย่างที่ต้องการเหรอคะเราถึงลงมือกับลูก
มันเครียดอะไรหลายๆอย่างด้วยครับผมเรื่องงานเรื่องอะไรด้วยครับ ก็กราบขอโทษนะครับ การทำแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับผม
มีรายงานนะครับท่านผู้ชมครับว่าคลิป2 นาทีครึ่งโดยประมาณ ผู้ที่แอบบันทึกเอาไว้ก็คือแม่ของเด็กนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งให้การในเบื้องต้นว่า ถูกพ่อเนี่ยทำร้ายมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่กล้าเข้าไปห้ามเพราะตัวเองก็โดนทำร้ายด้วย
สงสาร ค่ะ คือตัวแม่เนี่ยอัดคลิปไว้เพราะว่าสงสารลูกที่โดนแบบนี้หลายครั้งแต่ตัวเองก็โดนเหมือนกันก็เลยไม่กล้าเข้าไปห้ามนะคะเพียงแต่ได้มีเสียงโผล่เข้ามาในคลิปว่าเดี๋ยวตายนะคะเดี๋ยวมันตาย
ข้อมูลเบื้องต้นระบุนะครับว่าแม่เด็กส่งคลิปนี้ให้เพื่อนเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ให้เข้ามาดำเนินการกับพ่อเด็ก
ค่ะ
ขณะที่ลูกชายซึ่งอายุ5 ขวบขณะนี้บ้านพักเด็กสงขลาได้ให้เข้าให้การช่วยเหลือ โดยให้พักอยู่กับแม่ ตอนนี้ไปตรวจร่างกายแล้วที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ในเบื้องต้นเด็กปลอดภัยไม่พบบาดแผลตามร่างกายแล้วจิตใจก็เริ่มดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ไปฟังเสียงผู้กำกับนะครับ
คุณหมอให้ ส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่คุณหมอให้กลับบ้านตั้งแต่วันนั้นก็ ไม่สาหัส ก็เดี๋ยวว่าจะประสานกับพม.ต่อไปว่าจะดำเนินการยังไงกับลูก
ค่ะ
นั่นแหละฮะเดี๋ยวตามดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเป็นอันยืนยันว่าหลายท่านเกรงว่ายังไม่ได้จับกุมก็ยืนยันว่าจับกุมแล้ว และถูกตั้งข้อหาหนักซึ่งมีคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยเนี่ยนะไม่ว่าจะอ้างอะไรก็ตามที เมื่อวานนี้มีประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์กันอีกเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเรียกว่ามีการแชร์ส่งต่อกันแล้วก็มีการประณามพฤติกรรม ของ